สาเหตุจริงๆแล้วคือเราไม่มีพรสวรรค์หรือเราซ้อมผิดวิธีกันแน่ สนับสนุนโดย หูฟังบลูทูธคาวา คุยชัด ตัดเสียงรบกวนดีเยี่ยม เชื่อมต่อง่าย เหมาะกับทั้งมือถือและโน้ตบุ๊ก สั่งซื้อด้วยราคาพิเศษได้ที่ Shopee และ Lazada เราคงเคยได้ยินคำว่านักกีฬาที่เก่งเนี่ยมักจะมีเรื่องของพรสวรรค์เข้าไปด้วย อันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องที่เราเคยได้ยินกันมานานแล้วนะครับ จริงๆต้องบอกว่าสำหรับผมนั้นมันคือแค่ส่วนหนึ่งนะครับ คนที่เขาไม่ได้มีความสามารถในเรื่องของกีฬาเนี่ยก็สามารถที่จะเล่นกีฬาเก่งได้นะครับ ถ้าหากเข้าใจกลไกในการฝึกซ้อมที่ดีนะครับ วันนี้ครับก็เลยอยากจะเอาบทความจากในหนังสือ e-book Sport Movement ของ Fit Junction เชื่อว่าหลายคนน่าจะรู้จัก เจ้าของ Fit Junction ก็คือคุณฟ้าใสพึ่งอุดมนะครับ ซึ่งในบทความนี้เขาได้พูดถึงเรื่องของการจัดระเบียบร่างกายให้เป็นเล่นกีฬาอะไรก็เก่งนะครับ อยากเล่นกีฬาให้เก่งต้องทำอย่างไร ในบทความนี้เขาบอกว่าความเชื่อเก่าเนี่ยก็คือเราไม่มีพรสวรรค์ แต่คุณฟ้าใสเขาบอกว่า เขาเชื่อว่าหลายคนที่เคยผ่านจุดนี้ที่ซ้อมมาเยอะมีวินัยที่ดี แต่ก็มักจะมีการเคลื่อนไหวหรือบางท่าที่เราทำไม่ได้สักที สิ่งที่เรามักจะคิดก็คือเราคงไม่มีพรสวรรค์ สาเหตุไม่ใช่ว่าเราขาดพรสวรรค์หรือว่าเราซ้อมไม่พอครับ แต่ในบทความนี้เขาบอกว่ามันเป็นเพราะว่าเราซ้อมผิดวิธี น่าสนใจนะ ในบทความนี้เขาบอกต่อว่า เพราะว่าเราไม่เคยถูกสอนให้เบรกดาวน์หรือแตกย่อยการเคลื่อนไหวและแยกฝึกทีละส่วนจะเป็นอย่างไรมาดูกัน คำว่า break down เนี่ยคือการแยกเป็นชิ้นๆออกมาฝึกในทีละอย่าง ผมยกตัวอย่างสมมุติว่าคนที่เล่นแบดนะครับอ่อนลูก Backhand เนี่ยในการตี Backhand เนี่ยมันมีเรื่องที่จะต้องคิดหลายอย่างนั่นก็คือหนึ่งในเรื่องของการเคลื่อนที่เข้าไป พอเคลื่อนที่เข้าไปแล้วเนี่ยอันดับแรกคือคุณก็ต้องเก็บศอกก่อนพอเก็บศอกเพื่อเป็นการง้างเสร็จ หลังจากนั้นก็เป็นการส่งแรงแล้วก็การวาดแขนใช้แขนของเราที่เป็นกล้ามเนื้อใหญ่นะครับวาดแนวแรงส่งเข้าไปก่อนหลังจากนั้นใช้ข้อมือและนิ้วเป็นแรงเร่งส่งเป็นลำดับสุดท้าย ซึ่งถ้าหากว่าคนที่ไม่เคยตี คนที่ไม่เคยเล่นเนี่ยให้มาฝึกแบบทั้งหมดเลยเนี่ยมันคงจะยากนะครับ วิธีการก็คืออาจจะต้องแยกฝึกเป็นชิ้นๆไปนะครับ ความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับการซ้อมนะครับ ก็คือสิ่งที่เราเนี่ยมักจะได้ยินบ่อยๆ ก็คือต้องมีพรสวรรค์หรือไม่ก็ต้องขยัน ซึ่งเราอาจจะมองข้ามไปอีกข้อหนึ่งก็คือต้องฝึกแบบฉลาดและมีระบบ เพราะคำว่าฝึกซ้อมสามารถแตกย่อยได้ลงไปอีกหลายมิติครับ สิ่งที่เรามักจะคุ้นเคยก็คือการซ้อมเพื่อพัฒนาสมรรถภาพร่างกาย เช่น เพื่อให้วิ่งได้เร็วขึ้น แข็งแรงขึ้น และอึดขึ้น แต่สิ่งที่เรามักมองข้ามไปนะครับ ก็คือเรื่องของทักษะการเคลื่อนไหว หรือที่เรียกว่า movement skill สามารถแตกย่อยออกมาได้เยอะมากครับ ด้านบนสุดเนี่ยฮะก็คือ ถ้าไม่มีพรสวรรค์จะต้องทำอย่างไรบ้าง สิ่งที่ต้องทำก็คือต้องซ้อมเยอะๆ คำถามถัดมาคือซ้อมอะไร โดยเขาแบ่งการซ้อมไว้เป็นสองด้านนะครับ ก็คือสมรรถภาพทางร่างกาย และทักษะการเคลื่อนไหว โดยสมรรถภาพทางร่างกายก็จะมีอีกสี่ข้อย่อยที่แตกออกมานะครับ ก็คือความยืดหยุ่น ขนาดของกล้ามเนื้อ พละกำลัง และฝึกความอึด หรือฝึกความอดทนนะฮะ การเคลื่อนไหวที่นักกีฬาต้องให้ความสำคัญครับ โดยบทความนี้เขายังบอกว่าการเคลื่อนไหวที่นักกีฬาต้องให้ความสำคัญมีอะไรบ้างนะครับ เขาได้แบ่งเป็นสองฝั่งนะครับ ก็คือฝั่งสีเทาและฝั่งสีฟ้า โดยข้างบนสุดนะครับ เป็นทักษะการเคลื่อนไหว โดยเขาบอกว่ามนุษย์ทั่วไปควรทำได้เนี่ยก็คือในฝั่งของสีเทานะครับ คือการหายใจ การยืน การย่อและลุก การเดินและวิ่ง แต่ว่าหากคุณเป็นนักกีฬานะครับ นอกเหนือที่คุณจะทำได้ทั้งสี่อย่างแบบที่เขาบอกในฝั่งสีเทาแล้วเนี่ย ในฝั่งสีฟ้าที่นักกีฬาควรจะทำได้ก็เพิ่มมาอีกเจ็ดเรื่องนะครับ หนึ่งก็คือเรื่องของการ กระโดด การเกร็งค้าง การเหยียดตัว การหมุน การดึง การผลัก และการล้มตัว ซึ่งทักษะในการเคลื่อนไหวในฝั่งสีฟ้าเนี่ยครับ เราอาจจะเห็นได้ในกีฬาแทบจะทุกประเภทเลยนะครับ ซึ่งบทความนี้เขาบอกว่าถ้าหากเราเข้าใจการเคลื่อนไหวเหล่านี้อย่างละเอียด จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถออกกำลังกายได้ผลเร็วขึ้น ออกกำลังกายได้ปลอดภัยมากขึ้น ใช้เวลาซ้อมกีฬาได้คุ้มค่าขึ้น ออกแรงได้อย่างมีประสิทธิภาพ หรือถ้าพูดง่ายๆเนี่ยก็คือ ถ้าใช้ร่างกายเป็นเล่นกีฬาอะไรก็จะได้เปรียบนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างการเบรกดาวน์ในการฝึกซ้อม ซึ่งบทความนี้เขายกตัวอย่างในเรื่องของการ กระโดดสูงนะครับ สมมุติว่านาย เอ เนี่ยเป็นมือใหม่ ไม่เคยออกกำลังกายมาก่อนเลยในชีวิต แล้วอยากกระโดดสูงเนี่ยเลยไปหาปรมาจารย์ในการ์ตูนหรือที่ไหนก็ตามเนี่ย และถูกสั่งให้ไปกระโดดวันละ หนึ่งพัน ครั้ง ทำทุกวันจนกว่าจะกระโดดสูงขึ้น คุณคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ สิ่งที่เกิดก็คือเข่าพัง รองช้ำ กล้ามเนื้อล้า แล้วก็ท้อก่อน หรือคิดว่าเขาจะกระโดดได้สูงเลย ลองนึกตามนะครับ ผมอยากจะยกตัวอย่างนี้เพิ่มเติมก็คือ สมมุติว่าเราเป็นนักแบดมือใหม่ เราต้องการตบให้แรง ต้องการตีให้ไกล หรือ Backhand เคลียร์ให้ถึงหลังเนี่ย เราก็ทำแบบเดิมแบบนี้ทุกวัน โดยที่เราไม่ได้เข้าใจอะไรเลย ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ คุณคิดว่าคุณจะตีแบดได้แรง หรือว่าคุณจะท้อก่อน อันนี้เป็นคำถามจากผมนะครับ ซึ่งบทความนี้เขายังบอกต่อว่า แทนที่เราจะไปกระโดด หนึ่งพัน ครั้ง แต่ว่าเราควรซ้อมอย่างฉลาด ซึ่งสามารถทำด้วยการแตกย่อย เบรกดาวน์การกระโดดให้ออกมาเป็นองค์ประกอบที่เข้าใจง่าย ให้เห็นภาพและค่อยๆแบ่งฝึกอย่างเป็นระบบ ซึ่งการเบรกดาวน์ที่เขาได้แบ่งไว้ที่เป็นตัวอย่างในการกระโดดสูงมีดังนี้นะครับ ก็คือ หนึ่ง การเบรกดาวน์ ฝึกหายใจให้ถูกจังหวะ ข้อที่ สอง ครับ การเหยียดตัวให้เร็วขึ้น ข้อที่ สาม การตวัดแขนและช่วยส่งแรง ข้อที่ สี่ ถ้าล้มแล้วเนี่ยจะต้องทำอย่างไร ข้อที่ ห้า ครับ การพับและการย่อตัว ข้อที่ หก การใช้น่องเป็นสปริง ข้อที่ เจ็ด การฝึก landing ข้อที่ แปด หากโดนกระแทกต้องเกร็งท้องอย่างไร นี่ก็เป็น breakdown ที่เป็นตัวอย่างในการฝึกซ้อมในเรื่องของการกระโดดสูงนะครับ ที่ยกมาเป็นตัวอย่างให้ฟังนะครับ ซึ่งในเรื่องของแบดเนี่ยเราก็สามารถ breakdown ในการฝึกซ้อมได้ในหลาย ๆ อย่างนะครับ ถ้าหากผมมีเวลานะครับ ผมก็จะทำคลิปมาให้ดูนะครับ แล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ